อะไร
เนี่ยครับ <coughs> ก็ไปที่ user setup ครับ
ครับ
เลือกข้อที่แปดพี่ disable enable เลือกข้อที่สี่ครับ dis sounder เนี่ยครับ
ขอบคุณทุกการสั่น
เลือกข้อหนึ่ง enter ไปเลย
ที่ทำให้คนไทยทุกคน ไม่ถูกลืมไว้ข้างหลัง
เนี่ยสังเกตไฟสองตัวนี้จะขึ้น ถ้าเรา dis sound ครับ
ดิซาวนี่คือกระดิ่ง
ใช่ครับ dis sounder กระดิ่งใช่ครับ ก็มาเลื่อนดูว่ามีชั้นไหนบ้างพี่ แล้วก็ voice เสียงประกาศที่เรา dis ไว้ครับ วิธีวิธีปลด dis ก็จะเป็น enable ครับ สมมติว่าพี่ไปปุ๊บไปเจอเหตุอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่แล้วอพยพประมาณเนี้ยถ้าเรากด evac ปุ๊บมันจะไม่ดัง มันต้องปลด dis ก่อนครับ เข้ามาเหมือนเดิมหัวข้อที่แปดเลือกข้อที่สี่แล้วก็ enable มันเนี่ย enter เนี่ยครับ สังเกตไฟสองตัวนี้หาย กด evac ก็คือลั่นเลย
อืม
ปล่อยเสียงเลย ตัวนี้ผมก็จะปิดแปดสี่หนึ่งสังเกตไฟสองตัวนี้ขึ้น
ครับ
ถ้าเรากด evac มันก็จะไม่ดัง
อืม
นอกจากจะปลด dis sounder ก่อน
ลองลอง
เอา
ลองได้พี่ลองได้ลองได้ครับ
จิ้มมา ไปจิ้มมาจิ้มดิเอาจิ้มจิ้ม
ลองเลยครับ
แปดสี่
กดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ enter ครับเนี่ยสังเกตไฟสองตัวนี้จะหายไป ถ้าเราปลด dis ครับ
อืม
Enter ตัวนี้ dis sound ไว้ก่อนเนี่ยครับ
ดิสโมกอะนะ
ใช่ครับตัวนี้
ที่ว่าอ๋อ
address พี่จะ dis zone หรือ dis address ที่นี่น่าจะเป็นโซน
ครับก็เป็นหัวข้อที่สาม
ใช่เลือก dis dis zone ก็โซนทั้งหมด ถ้าจะ dis เป็นตัวเป็นโซนเนี่ยพี่เลือกข้อที่หนึ่งใส่โซนใส่ address ใส่ type
โซนคือ
<coughs> โซนก็จะเป็นสมมุติว่า loop หนึ่งโซนเขาจะบอกว่าเป็นโซนศูนย์สองกับ
อ๋อ
loop หนึ่งตัวนี้ D ก็คือ address มันพี่
อืม
D ศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
D ศูนย์หนึ่งหนึ่งตัวนี้ก็คือ
อ๋อ
address มันครับเขาจะบอกเป็นโซนนี่เป็น address เป็นโซน type ตัวนี้ทุกอย่างจะเป็นศูนย์สาม type พวก smoke heat
ศูนย์สาม
detector ต่างๆ ใช่ครับ type sounder จะเป็นหนึ่งสาม
อืม
สมมติว่าโซนโซนหนึ่ง address ที่หนึ่งมีปัญหาประมาณนี้พี่ถ้าเราจะดิสเจอไปดิสเนี่ยครับโซนศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ address ที่ address ที่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งประมาณเนี้ย type ศูนย์สามอ่ะแล้วก็ enter
อืม
enter ปุ๊บเขาก็จะดิสให้
อืม
สมมุตินะพี่สมมุติว่ามีชั้นหนึ่งอะไรสมมติชั้นเนี้ยห้องโซนเนี้ยมีการพ่นสี
ครับ ครับ
เราจะดิสโซนนี้ได้ไหมรู้ได้ไงว่ามันเป็นไทป์ได้ไงเป็น
ได้ครับ สมมุติว่าเป็นของชั้นชั้นชั้นอะไรดี ชั้นสิบแล้วกัน
ครับ
ชั้นสิบพี่เข้ามาดูที่เบลเบลดีไว้ ชั้นสิบน่าจะเป็น loop loop สองอันนี้ชั้นสิบเอ็ดไม่ใช่ loop หนึ่ง
อืม
เนี่ยครับ ของชั้นสิบฟอร์สิบเขาจะบอกอยู่ว่าเป็นฟอร์ไหนพี่
อืม
เนี่ยสมมติว่าโซนหนึ่งเราจะดิสใช่ไหมพี่ พี่เบื้องต้นพี่จด address ศูนย์หกหกโซน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ แล้วพี่ก็เข้ามาดิสเลย user setup ข้อที่แปด enter เข้าไป enter เข้าไปเนี่ยครับโซนเราก็ใส่โซนศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ address ที่ศูนย์หกหก type ศูนย์สาม enter เนี่ยเขาก็จะดิสให้แล้วโซนสิบตอนนี้ยังไม่ทำงาน ต้องกดอ่าดิสซาวก่อนอ่า C enable
งง
งงไหมเนี่ยงงศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ๋อไทยเป็นศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาเขียนมาไทยเป็นศูนย์หนึ่งครับ
ใช้เป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งคือ type ของไอ้
Smoke Heat
smoke heat
ใช่ครับ มันจะเขียน type โปรแกรม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม
ศูนย์สามนี่เป็นพวก
อ่า smoke smoke เหมือนกันพี่ อยู่ที่คนเขียนโปรแกรมครับ
อ๋อ
มันใช้ได้ทั้ง ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สาม
อืม
แต่แต่ถ้าผมเขียนเองอ่ะ ศูนย์หนึ่ง จะเป็นอ่า smoke address
อืม
ครับ ศูนย์สาม จะเป็นอ่า smoke เป็น C อ่ะพี่
สมมติ
smoke มันจะเป็นอ่ามันจะมี C กับ I ครับ
อะไรพี่
I I ก็จะเป็น address เนี่ยพี่พี่แจกมาเลยครับ เพราะที่นี่มันน่าจะเป็นโซนทั้งหมดครับ มันน่าจะไม่ใช่ address ดอกจันดอกจันดอกจันใช้ศูนย์หนึ่ง enter เขาก็จะปลดทั้งหมดเลยที่เราดิสไว้
อืม
ถ้าเราลืมสมมุติว่าลืมเฮ้ยดิสโซนไหนวะมาเนี่ยพี่แล้วไฟดิสตัวเนี้ยค้าง
เนี่ย เนี่ยน่าจะเจอบ่อย
ใส่ดอกจันดอกจันดอกจันให้หมดเลยครับ
ครับ
address ดอกจันดอกจัน แล้วก็ type ศูนย์หนึ่ง
อืม
อืม
แปด สี่ dis sounder call loop sounder ไฟสองตัวนี้ขึ้นโอเคเดี๋ยวผมจะลองครับเข้าไปโปรแกรมลึกๆชุดนี้เขาเขาจะไม่โชว์พี่
อ๋อ
สังเกตแค่ battery fault ครับ ground fault super ก็คือพวกวาล์วน้ำครับ
อืม อืม
ถ้า maintenance ก็คือมีการเข้ามาในโปรแกรมมันครับ แต่ส่วนมากมันจะไม่ขึ้น
อืม
ครับ sounder fault ก็คือ กระดิ่งบกพร่อง
อืมมันก็จะโชว์ไฟใช่ไหมอืม
ใช่ครับ จะโชว์ไฟตัวนี้ครับ ชุดนี้เขาจะไม่โชว์ครับ จะมีโชว์แค่หนึ่งตัวสองตัวสามตัว ถ้าถ้า system fault ปุ๊บ ตู้อาจจะไม่รับรู้ alarm ครับ อาจจะมีบอร์ดใดบอร์ดหนึ่งที่มันเสียอยู่ ถ้ามัน system fault ครับ
อืม
ground fault เหมือนบกพร่องธรรมดา เพราะ ground อาจจะมีสายลงโครงบาดลงโครงช่วงใดช่วงหนึ่ง ครับค่อยโชว์
อืม
ground fault sounder fault ก็เป็นกระดิ่ง
ครับ
กระดิ่งช่วงนี้
ก็ไฟอะไรเนี่ยเขาทำไป
<coughs> ตัวเนี้ยไฟเหมือนกับอ่ากราฟิกเนี่ย ถ้าเราไม่มีตู้กราฟิก เราจะให้มันโชว์ไฟตัวนี้ครับ
อืม
ถ้าชั้นสมมุติว่าเราเขียนโปรแกรมตั้งโปรแกรมไว้ตัวนี้เป็นชั้นหนึ่งชั้นสองประมาณนี้พี่เขาจะมีไฟเหลืองกับไฟแดงครับ
ครับ
ไฟเหลืองก็คือบกพร่องโชว์อ่า
อืม
fault ตัวนี้ครับเขาก็จะมาโชว์ตัวนี้ด้วย
ครับอ๋อ
ว่าเป็นชั้นไหนครับ
งั้นก็ ใช้แทนตัวนี้ได้
ใช่ครับ แต่ตัวนี้เรามีกราฟิกเขาก็เลยไม่เขียนโปรแกรมที่นี่ครับ
อืม ครับผม แต่พวกนี้ถ้าลามมาแล้ว acknowledge รับทราบก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกดหยุดเสียงตรงนี้ใช่ไหม
ไซเรนเลยก็ได้ครับ ตัดตัดเสียงกระดิ่ง
อ่า
ครับ ถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บอ่า
มันมันจะได้ชั่วคราวใช่ไหมอันนี้
เหมือนกับ
ที่ผมเข้าใจ
ได้สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วแต่อยู่พี่
ใช่ไหม
เป็นเดือนก็ได้ครับ นอกจาก alarm โซนอื่นมาเขาถึงจะหน่วงเวลาใหม่
อ๋อ
ถ้ามันมี alarm โซนเดียวอ่ะมันไม่ไม่มันไม่มีปัญหาพี่
คือกดได้เลย
ก็คือใช่ครับเราตัดตัดเสียงกระดิ่งเลย ก็คือมี alarm มาปุ๊บเรากดตัวนี้ให้ไฟตัวนี้ขึ้น
อ่ากด
เขาก็จะเขาเขาก็จะตัดโซนกระดิ่งทั้งหมดเลย
อ๋อ
ครับ นอกจากจะมี alarm โซนอื่น
อืม
มาอีกตู้จะนับใหม่ทีเนี้ยภายในห้านาทีครับ
อืม อืม คำว่าชั่วคราวนี่ก็แล้วแต่เนาะ <laughs> มันพูดยากเนาะ
ใช่ครับอาจจะ ครับอาจจะมี
อ่า
alarm alarm มาซ้อนกันประมาณเนี้ยเราอาจจะลืม
อืม
ครับ คิดว่าตัวนี้ขึ้นแล้ว
เออ
ครับ
แต่ก็ยังดังอยู่
เขาเขายังดังอยู่ครับ
<laughs> ต้องกดให้ไฟขึ้นเหรอ
ใช่ครับ <coughs> กดไซเรนให้ไฟขึ้น
กดกดกดได้ไหมกด
ได้ครับ
อ๋อ เวลาเราหาสมมติไม่เจอเราก็กดตรงนี้แหละหาไว้ก่อน
ไซเรนจะกดได้ก็ต่อเมื่อมี alarm มาพี่
ครับ
ไซเรน
คือปกติกด acknowledge เสร็จปุ๊บกด siren แล้วขึ้นไปเช็ค
<coughs> ใช่ครับกดอ่าเหมือนกับเรากด acknowledge ก็คือเราแค่หยุดเสียงตู้เฉยๆครับ
ครับ
acknowledge ก็คือเรารับทราบเหตุการณ์เฉยๆที่เราบอกว่ากดให้กด
อืมอืม
acknowledge ก่อน step แรกตาม step มันจริงๆนะพี่
ใช่ครับ
แต่เราตัด ไม่ต้อง acknowledge ก็ได้ครับ กดตัวนี้ก็ได้เพราะตู้มันบันทึกอยู่แล้วพี่
อืม
ถ้ามีการอ่ากด ปุ่มอะไรของตู้ต่างๆเขาจะบันทึกอยู่แล้ว
ครับ
เราตัดเสียงเลยครับ กดไซเรนเลย ไซเรน enter บางทีอ่ะถ้ามันอยู่ในโหมดทั่วไปเหมือนเรากดเอ่อประมาณเนี้ยเรากดไซเรนปุ๊บเขาจะขึ้นไฟเลย ไม่ต้อง enter
อืม
เป็นบางกรณีพี่บางกรณีต้องกดไซเรนปุ๊บแล้วก็ enter ยืนยันมัน
ปุ่มล่างถัดมาก็คือ
ปล่อยเสียงครับ
ปล่อยเสียง general เนาะ
ใช่ครับ
กดค้างไว้ใช่ไหม
ใช่ <coughs> ครับ กดปล่อยเสียงปุ๊บ แต่ถ้าเรากดอยู่ในกรณีแบบเนี้ย เราเข้าไปดูที่เบลประมาณเนี้ยอยู่มาเนี้ย เราสามารถกดได้เลย กดปุ๊บเขาก็จะลั่นเลย
อืม
บางทีเขาก็จะให้กดปุ๊บแล้วก็ให้ใส่ password แต่เราไม่ต้องใส่ password เรา enter ผ่าน
อ๋อครับ
เขาก็จะลั่นเลย
อืม
เพราะว่าผมจะไม่ตั้ง password ให้พี่ เผื่อเกิดเหตุการณ์จริง หัวหน้าช่างรู้แล้วลูกน้องเข้ากะดึกไม่รู้ทีนี้อาจเกิดเหตุตอนนั้นประมาณนี้แหละ
เออใช่เออ ครับ
ต้องใส่ password ต้องอะไรอีกประมาณนี้ เรา enter ผ่านเลยครับ
คือตอนนี้กด กดค้างก็ยังไม่ดังใช่ไหมพี่ตอนนี้ต้องไปปลด
ตัวไหนครับไม่ดังครับ เพราะเรา dis dissound อยู่
โอเคต้องไปปลดก่อน โอเคครับ
เราต้องปลด dissound ตัวนี้ก่อนนะ
อืม
ครับ
อ่าเข้าใจครับ
<coughs> ชั้นหนึ่งโมดูลของชั้นหนึ่งนะ
เซต
ใช่ครับตัวนี้ก็คือรับทราบเหตุการณ์เหมือนกับเอ่อ
อันนี้
เพจอคอ๋อ <coughs> ตัวนี้ test ถ้าเราจะ test พี่ต้องเพจอคครับ เราจะปล่อยทั้งหมดมาเนี่ย
อ๋อเราจะคุยบอกส่วนไหนบ้างนะ
ใช่ครับ
ถ้าพูดออกไปมันก็จะออกลำโพงเลยอืม
ใช่ครับ ถ้าเราจะ test โซนหนึ่ง เนี่ยครับ
อืม
เนี่ยพูดปุ๊บเขาก็จะออกเลยทีนี้
อืมต้องเป็นสีเขียวก่อนไปอืมครับ
ใช่ครับ <coughs> โยกโยกสวิตช์ลงเนี่ย
ครับ อืม
ปล่อยเสียงถ้าเราจะปล่อยทั้งหมดก็ evac เลยครับ
อืม ครับ
evac แล้วก็ประกาศ
อันนี้ก็ fail เนาะ
<coughs> ครับตัวนี้ก็คือเงียบเสียงตู้เวลามันฟอตีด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 มา
อืม
โยกขึ้นปุ๊บเขาก็จะเงียบ
เนี่ย
ไป ตัวนี้กด test ก็จะ test พวกปุ่มต่างๆเฉยๆเหมือนกับเรากดกราฟิก
อืม
test กราฟิกดูประมาณนี้
นี้อันนี้ก็
ตัว <coughs> นี้เป็นแจ็คโทรศัพท์ครับตามชั้นเขาจะมีแจ็ค
อืม
telephone อีกตัวหนึ่งพี่เสียบมาปุ๊บมันต้องมีสัญญาณมาที่นี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ปุ๊บเราก็กดรับ
กดรับปุ่มบน
ใช่ครับ
แล้วก็คุยกันได้เนาะ
แล้วคุยกันได้
ข้างล่างปุ่ม
น่าจะเป็นสแปมแล้วพี่
อ๋อ
ได้กดได้ทั้งสองปุ่ม
อืม
อยู่ที่เขาเขียนโปรแกรม
ก็หลักๆก็ประมาณนี้เนาะ ใช้ตู้
<coughs> หลักๆก็จะมาประมาณแค่นี้ มันต้องลองกดเล่นดูพี่แต่อย่ากด evac <laughs> แค่นั้นเองครับ
<laughs> เออ
แต่ถ้าเราดิสไว้อะมันไม่ดังอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ถ้าเราปลดปุ๊บแล้วก็เล่น ปุ่มประมาณนี้อาจจะเผลอมือไปโดน evac เงี้ยเขาก็จะลั่นเลย
อืม
แล้วสมมุติว่ามันลั่นเรามีวิธียังไงให้มันดับ
Reset ครับ Reset Enter ใช่ครับ
อ๋อ reset อย่างเดียว
Reset Enter เขาจะหายเลย
โอเค
มันจะขึ้นฟอที่มันบกพร่องอยู่ครับไฟมันจะขึ้นฟอที่โมดูลครับเบื้องต้นเรา
อืม
R ไปคอม บวกลบเลยพี่ นะครับ
ก็หาย
ไฟฟอจะหายไปถ้าไฟฟอหายไปปุ๊บก็แสดงว่าโมดูลกับตู้เชื่อมต่อกันโมดูลไม่เสียครับ แต่บางตัวถ้าเราคร่อมไปปุ๊บมันยังฟอค้างอยู่ หนึ่งอาจจะโมดูลเสีย ครับ วิธีตรวจเช็ค <coughs> ที่ฟอบกพร่องอยู่อาจจะถ้าเป็นพวกโซน smoke เราถอดสายคร่อม R ปุ๊บหายใช่ไหมพี่พอเรา ใส่สายปุ๊บขึ้นฟอ ก็ไปเช็คอุปกรณ์ ที่มันออกจากสายโมดูลไปครับ อาจจะดูแบบว่าห้องไหนเป็นห้องแรก ขึ้นไปสุ่มวัดไฟสมมุติว่ามีสิบห้องเงี้ยพี่เข้าห้องกลางๆขอเข้าห้องลูกบ้านช่วงกลางๆครับ วัดวัดที่ ขาหนึ่งเดี๋ยว ถึงห้องช่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าวัดขาไหนบ้าง
ครับ
<coughs> เนี่ยกรณีตรวจเช็ค เบื้องต้น
อืม
เอา R ไปคร่อมแทนสายโซนครับ เพราะเขาจะหายไป เบื้องต้นประมาณนี้
นี่อีกไฟอีกอันคืออะไร
ตัวไหนครับ
Active นี่คืออะไร
ก็คือ alarm ครับสถานะ alarm
อ๋อ alarm มันก็จะโชว์
เขาจะแดงค้างเลยครับ
อ๋อครับ
ถ้ามี alarm เขาจะแดงค้าง